สวัสดีครับอยู่กับผมข้าว ลุยแหลก เดี๋ยววันนี้จะมากิน กุ้งแช่น้ำปลากับ กับยำยำปูม้านะครับ กุ้งตัวใหญ่ๆเลยครับ กับผักเนี่ยครับกับ คะน้า ผักชี แล้วก็ต้นหอมแล้วก็ถั่วนะครับ มาเริ่มกินกันเลยครับ ศรีภรรเยทำให้กินนะครับ <laughs> รสเด็ดรสเด็ด ใช้มือเลยนะครับ กุ้งครับ ตัวใหญ่ๆ อืม กุ้งสดมากครับคุณผู้ชม สุดยอดเลยครับ บักทั่วครับ สดน้ำนะครับ อืม ลองปูม้านะครับปูม้ายำปูม้า ปูม้าเนื้อหวานมากครับ กุ้งเลยครับ กุ้งตัวใหญ่มากครับ อืม หอมครับ อืมเข้ากันนะครับ กุ้งสดมากครับ ตัวใหญ่ กุ้งอีกครับ อืม อันนี้สินเมาหรือเปล่าวะ อืม ไม่ใช่ <laughs> เมากันนะครับวันนี้ เมากุ้ง อืม
เนื้อนุ่มๆเนาะ
อืม อร่อยเลยกุ้งอ่ะ อืม ปูม้านะครับ เนื้อหวานมาตรงนี้ สุดยอดเลยครับตรงนี้ กุ้งแช่น้ำปลาครับ อืม แกงเนื้อ ลูกน้ำเลยครับ อืม ลูกน้ำเลยครับ ปูม้าครับ เนื้อหวานมากครับปูม้า อืม จัดไปดีครับตัวนี้
Wow!
อืม แซ่บครับมื้อนี้ ก็จบส่ำนี้นะครับเป็นกินกุ้งแช่น้ำปลาครับ แกล้มผักสดๆครับ <coughs> ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิป คลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ